ในครีมที่ผิดกฎหมายนะคะสเตียรอยด์เนี่ยโดยกฎหมายจะไม่อนุญาตให้ผสมอยู่ในครีมทุกประเภท นะคะหรือว่ายาลูกกลอนพวกนี้นะคะยาลูกกลอนเนี่ยจะพบว่าเวลาสุ่มมาตรวจมาวิเคราะห์เนี่ยหลายหลายตัวจะมีสเตียรอยด์เขาจะพบว่าชาวบ้านเนี่ยนะคะเวลากินเขารู้สึกโอ้กินใหม่ๆแล้วรู้สึกสบายผิวพรรณเปล่งปลั่งอารมณ์ดี
อืม
นะคะพวกนี้สเตียรอยด์ทั้งนั้นเลยนะคะทีนี้กลับมาที่ครีมหลายๆตัวเนี่ยนะคะที่มีครีมที่ผิดกฎหมายเอางี้ดีกว่านะคะส่วนมากก็จะเป็นตาม ชานเมืองนะคะที่หลายๆตัวที่ผสมสเตียรอยด์เนี่ยเราพบยังไงคือพบว่าถ้าสมมติมาทาหน้าเนี่ยอย่างเด็กที่บ้านเนี่ยนะคะที่เห็นเนี่ยเอ๊ะอยู่ๆหน้าทำไมมันดำๆคล้ำๆแดงๆรู้ละบอกนี่เธอไปซื้อกระปุกอะไรมาทา เรารู้ละก็โดนกระปุกสเตียรอยด์ละเวลาเอาสเตียรอยด์มาทาใหม่ๆนะคะเริ่มต้นทาเราจะรู้สึกว่าสิวก็หายฝ้าก็หาย อันนี้เป็นสเตียรอยด์เขาเรียกว่าเป็นย ามหัศจรรย์อันหนึ่ง
อื
นะคะที่กินอะไรๆก็หายอาการอักเสบก็หายเร็ว
ม ค่ะ
หรือคนที่มีผิวอักเสบเนี่ยนะคะคันหาอะไรไม่ลงเนี่ยแก้ไม่ได้ คุณหมอก็จะให้สเตียรอยด์ครีมทาเบาๆบางๆ 2-3 วันเนี่ยอาการแพ้ก็หาย อันนี้เป็นความมหัศจรรย์ของสเตียรอยด์ที่อะไรไม่หายก็ใช้สเตียรอยด์ทั้งกินทั้งทาแต่ว่าครีมที่ผสมสเตียรอยด์ทาหน้าเนี่ยอันตรายมากนะคะทาไปสักพักหนึ่งใหม่ๆเนี่ย
พึ่งสเตียรอยด์ได้เลย
4-5 วันเนี่ยน่าจะดีแต่เมื่อผิวหน้าเราโดนสเตียรอยด์นะคะ ก็จะทำให้เซลล์ผิวเนี่ยไวต่อแสงแดดแม้กระทั่งแสงพวกนี้ก็ตามนะคะก็จะเกิดอาการไหม้ผิวจะไหม้
อืม
นะคะไหม้จนในที่สุดก็จะเป็นดำๆแดงๆเริ่มต้นแดงๆต่อมาก็ดำๆนะพวกนี้จะแก้ไม่ได้อันนั้นคือชัดเจนว่าต้องถามว่าซื้อที่ไหนมานะคะอันนั้นครีมพวกนั้นเป็นครีมผสมสเตียรอยด์อันนี้ชัดเจน
เป็นรอยเลยใช่ไหมคะอาจารย์ อืม
อาการอย่างนี้เป็นอาการที่เกิดจากครีมที่ผสมสเตียรอยด์มา
ค่ะ ทีนี้ต่อยอดจากคุณพี่นะครีมผสมสเตียรอยด์มีเครื่องสำอางบางตัวนะคะท่านผู้ฟังทุกท่านคะ มีการผสมสารที่เป็นอันตราย ใครรู้ไหมคะว่า ยังไม่ทันถามเลยนะ ว่าเครื่องสำอางส่วนใหญ่แล้วที่เป็นอันตรายชอบผสมสารอะไร ปรอทแอมโมเนียแล้วมีอะไร
จริงๆแล้วที่มาของ3ตัวมีที่มานะคะคือไฮโดรควิโนนเนี่ยสำหรับแก้ฝ้า
ปรบมือค่ะหนึ่งคนนะคะ
ไฮโดรควิโนนสำหรับแก้ฝ้าในอดีตเนี่ยนะคะอย.อนุญาตให้เป็นเครื่องสำอางขึ้นทะเบียน 2% นะคะสำหรับทาฝ้านะคะแต่ปัญหาของฝ้าเนี่ยมันปัญหามันเยอะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าไฮโดรควิโนนใช้ 2% มักจะไม่ได้ผล
อ้าว
คุณหมอมักจะใช้ 4%
สี่เหรอคะอาจารย์
นะคะเพราะว่าคลินิกแพทย์เนี่ยนะคะหรือโรงพยาบาลมีสิทธิ์กวนครีมเองโดยไม่ผิดกฎหมายโรงพยาบาลหรือแพทย์หรือคลินิกแพทย์เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นคุณหมอก็มักจะชอบทำให้มันแรงหน่อย
อืม ค่ะ
4% 3% 4% 5% ก็มี นะคะแต่ถ้าขึ้นทะเบียนเป็นเครื่องสำอางจริงๆได้แค่ 2% 2% ทาไม่ได้ผลแต่นี้ปัญหาคืออะไรเมื่อเราใช้ไฮโดรควิโนนทาครั้งแรกๆมันก็จะกัดเป็นวงคนที่มีฝ้าดำๆเป็นปื้ดนะคะพอทาเข้าทาเข้ามันก็จะเป็นวงแทนที่จะเป็นดำๆดำๆหายก็เป็นวงขาวๆแต่ว่าสวยไหมมันก็ไม่สวยแล้วมันเป็นวงขาวๆพอขาวๆเนี่ยพอพวกนี้นี่เวลาที่ผิวเรามีตัวยาพวกนี้อยู่เราเดินออกไปข้างนอกได้รับแสงเนี่ยมันจะไว
อืม อ้าว อืม
นะคะมันจะเกิดอาการแพ้ต่อมาก็จะกลายเป็นวงดำๆจากวงขาวๆก็ดำกว่าเก่าอีกคราวนี้
นั่น
ตอนนี้จะดำกว่าเก่าเพราะฉะนั้นมันเหมือนแก้ไปแก้มาแก้ไม่ได้ผลนะคะ
อ๋อ
แล้วคุณหมอก็นิยมใช้ 4% กัดปุ๊บขาวเลยด่างขาวเลยทันที
อืม
นะคะแต่ตามมาก็คือหน้าดำนะคะแล้วตอนนี้ก็ไม่ได้อนุญาตให้ใช้
หนึ่งตัวผ่านไป
นะคะ ไฮโดรควิโนน
ค่ะ
ส่วนของสเตียรอยด์อันนี้อย่างที่เมื่อกี้บอกนะคะอันนี้ก็ชัดเจนอันนี้ผิดกฎหมายนะคะสเตียรอยด์ทั้งกินทั้งทา
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งก็คือปลอด
อ่ะประหลอดใครตอบว่าประหลอดยกมือเมื่อกี้สองท่านนะคะ
นะคะ ปลอดที่มาเนี่ยจริงๆปลอดนี่มีประโยชน์นะคะถ้าใช้น้อยจริงๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ
0.00001% เนี่ยมาทำเป็นครีมเนี่ยนะคะ สิวหายฝ้าหายนะคะแต่ว่าโลหะหนักเนี่ยนะคะถ้าใช้เป็นประจำแต่มันต้องนานๆค่อยๆเป็นค่อยไปจริงๆพวกนี้มันมีประโยชน์ในการรักษาโรค
อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปริมาณเยอะๆถ้าเราใช้บ่อยๆนานๆเกิดโลหะหนักสะสมก็เป็นอันตราย
ค่ะ
โลหะหนักเข้าไปในกระแสเลือดอันตรายถึงชีวิตนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่อันตรายที่ไม่อนุญาตให้ใช้
อาจารย์คะแล้วสารหนูล่ะคะสารหนูหลังห้องของ
สารหนูก็เป็นโลหะหนักเช่นเดียวกันนะคะคือร่างกายเราจะมีโลหะหนักเข้าร่างกายไม่ได้เลย
อ่ะ โอ้
นะคะอันตรายถึงชีวิตเมื่อสารหนูก็คือเป็นโลหะหนักพวกอาร์เซนิก
อืม อื
นะคะ
ม
พวกเมอร์คิปลอดก็คือ mercury เป็นพวกโลหะหนักเหมือนอลูมิเนียม
อืม อีกตัวหนึ่งกรดวิตามินเอใช่ไหมคะวิตามินเอ acid ใช่ไหมคะอาจารย์ที่
ค่ะ A acid เนี่ย A acid ก็จะเป็นพวกต้องเป็นขึ้นทะเบียนยาแพทย์จะต้องเป็นผู้สั่งจ่ายนะคะ
อืม
A acid อันนึงก็คลินิกแพทย์ก็ชอบจ่ายเหมือนกันนะคะก็คือเขาก็มีการทดลองเขาก็พบว่า
อ่า
วิตามินกรด retinoic acid หรือ A acid เนี่ยนะคะเวลาที่ทำมาเป็นครีม
อืม
เวลาใช้เนี่ยนะคะริ้วรอยจะหายเร็วอันที่หนึ่งฝ้าก็จะหายนะคะฝ้าก็จะหายได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคุณหมอก็จะชอบจ่ายแต่ว่าเมื่อเราใช้เนี่ยนะคะถ้าเราใช้วิตามิน
อืม อืม
A acid เป็นครีมอันที่หนึ่งต้องทาเฉพาะกลางคืน
เฉพาะกลางคืน
พอทาปุ๊บปิดไฟนอนเลยไฟอันนี้ก็ไม่เอานะคะ
อ่า
ทาปุ๊บเขากลัวไฟค่ะกลัวปุ๊บปิดไฟทันที
ทาปุ๊บออกแดดปั๊บนี่ไม่ได้นะคะอาจารย์
นะคะ ค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยพอทาก่อนนอนกับตอนเช้าแล้วทาบางๆนะคะต้องทาบางๆสิ่งที่ต้องระวังเนี่ยก็คือบางทีคุณหมอไม่ได้แนะนำรอบดวงตาเนี่ยให้ไกลๆเพราะว่ามันเป็นด้วยความที่เขาเป็นกรดตามซอกจมูกนะคะซอกนี้มันจะเป็นเยื่ออ่อนมันจะแตกเป็นขุยพอทาสักพักน่าจะแตกเป็นขุยนะคะเพราะมันด้วยความที่เป็นกรดที่ค่อนข้างแรงอยู่
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือถ้าใครใช้ กรดวิตามิน A acid เนี่ยตอนเช้าต้องอย่าลืมทาครีมกันแดด
อืม
เพราะว่า A acid เนี่ยก็จะเหมือนไฮโดรควิโนนที่พอเราดมยาแล้วเนี่ยผิวเซลล์เราจะไวต่อแสง UV นะคะแสงอาทิตย์นะคะเพราะงั้นหน้าเนี่ยมันจะแพ้เป็นปื้ดเป็นแดงๆเป็นอักเสบ
อืม อืม
ตามมาซึ่งอันนี้ก็จะต้องระวัง
ค่ะ